ครับสวัสดีครับผมเบิร์ดกิ่งทองใบหยกนะครับวันนี้เราตามมาดูผลผลิตข้าวโพดแอ้หรือข้าวโพดฝักอ่อนของคุณป้าเลียมนะครับหมู่สองตำบลท่าไม้อำเภอท่ามะกานะครับ อ่าที่ป้าเลียมเขาบอกว่า วันที่ห้าแล้วนะครับเนี่ยวันนี้วันคือวันที่ห้าแล้วที่เขาหัก นะครับยังเยอะอยู่เลยฝักนี่ให้ดูนะครับฝักเบลเลอร์เลยนะฮะ อ่าได้เดี๋ยวเรามาดูฝักในกันนะครับนี่ดูดูแค่ฝักนอกเนาะเดี๋ยวเรามาดูฝักในกันนะครับนี่ตามมาดูฝักในกันเลยครับ นี่นะครับป้าเลียมบอกว่าอ๋อนี่นะครับอย่างสวย นะครับไม่เป็นหัวแฉกไม่เป็นคอขวดนะครับข้าวโพดพันสามสองสองนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือคุณป้าเลียมครับเป็นพี่สาวของ แม่ ของน้องเก่ง ละวา สิงโตนำโชคนะครับ อ่านี่มาดูกันนะครับนี่ครับผม นี่ป้าเลียมกีให้ดูอ่าฝักใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับอ่าป้าเลียมกำลังจะ นี่กรีดให้ดูนะครับเพื่อ ทำการนะ นี่นะครับนี่ดูนะครับว่ามันใหญ่แล้วมันสวยขนาดไหน นะครับมาดูนี่อ่าผมใส่ไว้ที่มือนี่นะครับนี่ดูนะครับ นี่ ฝักสวยไหมครับนี่กรีดมาเลยนะครับไม่ได้ว่าไว้ใช้ว่าจัดจัดฉากหรืออะไรนะครับนี่คือเรากรีดกันสดๆให้เห็นๆกันเลยนะครับว่า ใช้เลสลาวากับกิ่งทองใบหยกแล้วผลผลิตเราดีจริงน้ำหนักเราได้ดีจริงฝักใหญ่จริงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องเบิร์ดกิ่งทองใบหยกนะครับ ถ้าท่านผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาสอบถามได้นะครับตอนนี้สวัสดีครับ